เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว หาได้ สูดหายใจเข้าไปสิ กำลังถูกยิงใส่ เป้าหมายทดลองถูกน็อกแล้ว
ฉันนิดหน่อย
รางวัลในแค่เพิ่มตัวแปรอิสระเข้ามาแล้วเป้าหมายทดลองที่กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
มีการยิงแล้วมันก็โดนฉัน
โดนยิง
เริ่มนับถอยเป้าหมายวง ศัตรูถูกน็อกแล้ว กำลังยิงต่อสู้
มี Phoenix Kit ตรงนี้กำลังรักษา
มีคนยิงมาที่ฉัน
กำลังยิงต่อสู้พวกเขาเห็นฉันแล้ว กำลังยิงต่อสู้ กำลัง reload ศัตรูถูกน็อกอีกรายแล้ว
มีศัตรูทางนี้
กำลังยิงต่อสู้
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
ด้านหลัง
นั่นก็เป็นพวกเขาทั้งหมด
กำลังยิงต่อสู้
ตุ้ม
skill ultimate ของฉันพร้อม
กำลัง reload
ถึงเวลาเริ่มล่า
มาจะเอากดยกเลิก
สังหารศัตรูแล้ว
มันมีอีกนะ
กำลังพบเป้าหมายฉันน็อกศัตรูแล้ว
เจอศัตรู
กำลังรี
จง
มีแบตเตอรี่
กำลัง reload
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
มีคนยิงมาที่ฉัน ภาพชาร์จกรอบของฉัน
กำลังถูกยิงใส่พบเป้าหมายที่นี่
กำลังสู้กับศัตรู
น็อกศัตรูนั่นแล้ว
กระสุนหมดกระสุนหมด
ฉันน็อก
พบเป้าหมายที่นี่
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้นะ พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอตุ้มน็อกไปอีกรายแล้ว สังหารคนฉันรู้สึกดี
โอ้ยกล่องลอยเฮียจะเก็บไงวะเนี่ย
ที่นี่
อ๋อกล่องกำลังลงมาแล้ว โอ้
เข้ามาในพื้นที่ปลอดภัยของเรากำลังยิงต่อ
ฉันถูกยิง
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังโดนยิง กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
กำลัง
และขอให้มีวันที่สดใส
กำลัง skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วมาเริ่มการตรงนี้ เป้าหมายทดลองตรงนี้กำลังโดนยิง เป้าหมายทดลองแล้วเพิ่มตัวแปรอิสระ
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
การมองเห็นของฉันใช้กับดักก๊าซแล้ว ฉันยังเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง หรือหาได้อย่างน่าสัญญาณที่บอกถึงจุดจบของทั้ง
อยู่ทุบอยู่
กำลังยิงใส่เรา การความช่วยเหลือ
เองทุบตัวเอง
ฉันถูกน็อก
สัตว์เกือบแห้งแล้วกู บอลคานไปหลบที่หลืบๆหน่อยบอลโล่งเกิน
ฉันขอบคุณความช่วยเหลือของคุณกำลัง reload ความตายต้องรอไปก่อน
ยิงใส่ฉันงั้นเหรอกำลัง
Reload
ฉันทีมอยู่พวกไร้กำลัง
เป้าหมายทดลองอีกรายแล้ว
กำลังยิง
ตรงให้กำลังศัตรู
กำลังยิงใส่เป้าหมายทดลอง
น็อกแล้วหนึ่งราย
ศัตรูอยู่ตรงนี้
เป้าหมายทดลองเสียชีวิตแล้ว
เต็มเลยดาดฟ้ามันเหมือนที่เราอยู่แต่ก่อนนะ
skill ultimate